โฟทรี
3 ไร่จะต้องใส่ปุ๋ยถึง 6 ลูก
ครับ
แต่ผมใส่แค่ 3 ลูก และผมฉีดโฟทีครับนี่ครับรถปุ๋ยของเครื่องดีมากครับ
เลยนะ
งามดีลำใหญ่ งามเรียวด้วยครับ
อืม
ผมใช้มา 3 ปีแล้วครับ
โอ้ใช้มา3 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ปีนี้ปีที่3
โอ้
คุณภาพเยี่ยม ประหยัดนะครับ
ทุกรุ่นเลยไหม
ชัดคือข้าวเล็กๆเดี๋ยวไปถอนดูรากนี่รากยาวขาว
แล้วเม็ดเป็นไงเม็ดข้าวพันธุ์เราเป็นไง
เม็ดข้าวพันธุ์นี่เหลืองอร่ามเลยครับ
สวยเหรอ
ไม่มีที่ติ
แขกขาวค่ะ
โรคและแมลงเยอะไหม
แต่ของคนอื่นเขาเป็นนะคะโรคแต่ของเราไม่เป็นเพราะว่าเราใช้ตัวนี้
แล้วเห็นบอกว่าก่อนที่จะใช้โฟทีมันเนี่ย เคยได้ผลผลิตต่อไร่เท่าไหร่นะครับ
8 ตันค่ะพอใช้แล้วเราได้15 ตัน
นวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพเพื่อพืชพันธุ์ทุกชนิด ช่วยปรับสภาพดินทำให้พืชเติบโตเร็วรากแผ่ขยายได้ไวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรต่อสิ่ง